นี่หนังนอกบ้าน
สู้แห่แม่สู้ไปเผาที
คือว่าเขา
เพราะว่าจะได้เห็นกูออกมามันตีกองเชิดฮัตแตก
เขาเห็นออกมาที่แรกเขาเข้าใจว่ามันสิงโต
ออกไหลเยอะแล้วกูว่ามันสิงโตกูว่ามันสิงโตกูว่ามันสิงโต
แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง
ลิงโต
ออกมาหยัง
ไม่เบิ่งสารรูปการแต่งตัวได้ไหม พระเอกหมอลำตัวเนี้ย
พระเอก
เป็นความจริง
อุ้ยพระเอกคือเท่าแท้
เอากูก็รอดตัวละ
ผู้ใดว่าเจ้ารอ
ป้า ย่างไปซื้อของอยู่ตลาด
อืม
จนว่าได้ซื้อ
คือบริสุทธิ์
เงินหมด คนหุ่มคนหอมหลาย
โอ้เขาทับท่วง
โอ้ยทักท่วงท่วงโคบโคบ
ปลา
ปลาทั้งไทยลูก
อืม
ทั้งปากอะท่วงวัดนาเดชมานาเดชมา
โอ้ยปวดหัว
อุ้ยกูมาสร้างขึ้นนาเดชแต่สนอก
เจ้าเสื้อป่ะ
เพราะตัวกู
กูเข้าใจกูจักอยู่
เออ
เอารับ รับไป
เอา
ห่วยห่วย เอาไม่ยังอีกระบาดนี่บ่ทันแล้วยุติ
หมอลำ
เอาสิล่ำระบาดเดี๋ยวนี้
หมอลำเนี่ยเอา
รับแล้ว
แม่ง
คอดเนี่ยคือเอาเก้าอี้มาทั้งหน้า คอดกับคอดทั้งหลังตัวเนาะ
นี่ หาคนไปท่าหลังมันตกเสียเจ้าสิเห็นตี บ้านข่อยบ่ได้มีตาท้ายคือรถเด้
โอ้ย
เอาสิล่ำระบาดเดี๋ยวนี้
รับแล้วรับแล้ว
บาดผู้ใดหลับเป็นตัวมาล่ำ
นี่เดี๋ยวพระเอก
โอ้อันพวกนี้บอกว่าขึ้นนาเดชนาเดชหั่นน่ะ
ผู้นี้ละ
บาดขันนาเดชจังซี่ข่อยก็อีย่าย่าเท่าแล้วเนี่ย
โอ้
ห่วย
เจ้าน่ะมันโมเมนยายา
ไม่หยังฉัน
น้ำท่วมกา
อุ้ยคันว่าพื้นเบิ้งหมอลำนี่ข่อยนี่เป็นแม่ยกเก่าดิ
ที่
เออน้ำเบิ้งหมอลำสู้กันนะไปเล่นซ้ายมีหองไปฝากพระเอกอยู่บ่เศร้ากันยังวะ
บ้าน
ที่
อืม
มือมือนี่แม่แน่ว่าฝากไปเอกวะ
มื้อนี้ก็มีเบิ้งหน้าพระเอกแล้วก็มีแนวมาฝากอยู่ดอก
เออเออมาฝาก
หาจะเข้าด้วยละ
ขอบคุณหลายๆซี่เดี๋ยวไม่ยกตัวแท้เนาะ
เอาเนี่ย เอาไม่ไงเห็นมันหล่นอยู่มื้อเช้าเนี่ย
โอ้ย ซ้ำหูจักแท้
หูจักอะไร
น้าห้องกับนมหมกตัวนี้
เอา
ที่
ที่ห้องเห็นยัง
อ๋อแม่มันตายในตากบาทเฮียนแม่บ้านนี่
โอ้ยเอาละเอาละเอาละอย่าไป
ตายฮะนี่เอาล่ำจ้าล่ำจ้า
จะเอา
รับจะได้
แม่มึง
ฝากไว้ก่อนโอลาน
คือจังสี่ยายแหลม
ฮะ
แต่ว่าก่อนสิล่ำเนาะขอขอขอจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออันเจ้าหน้าที่เพิ่นเขามาบ่ได้แม่ตำรวจไหม
มายัง เอาคนหลายเนาะ
เอามันมันมันต้องมีเจ้าหน้าที่ได้ธรรมดา
อ๋อ งานจังสี่มันน่าสิมีผู้รักษา
เอาคนกระยูฟังขังนี่แหละฟัง
เออมีมีตำรวจตัวมีตำรวจมันต้องมีตำรวจว่าบางตัวหากเกิดหมอลำตีกันเฮ็ดจังได
โอ้อยากได้มาอยู่ทั้งหันว่าสันเถาะ
แม่
อืมอยากมีธรรมดามันต้องมีหมอลำมี
ก็ดีคือกันในเพราะความสำบายใจของผู้เบิ่งน้ำเนาะ
ฝากนี่ เนี่ย อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
อืม
ผมได้รับคำสั่งจากท่านสวป ให้มาดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณงานแล้วก็บนเวทีแห่งนี้นะครับ ถ้าตรงไหนไม่สงบผมไม่ไปนะครับผมจะไปตรงไหนที่มันสงบนะครับเพราะผมเป็นผู้รักษาความสงบ ท่านครับท่านครับท่าน
ครับครับครับ
หมอลำนี่จะลำตอนนี้เลยใช่ไหม
ครับครับครับโอ้คันคันเป็นเป็ดก็จะใครดีเนาะ
อ่า
ให้ดกขวัญนังวะ
เออ เออคุณตำรวจครับ
ครับผม
เอาทำไมตูดถึงงอนปานนั้นล่ะครับ
ผมผมชอบกินลาบเป็ดครับ
ชอบกินลาบเป็ดเหรอ
ผมใช้เกี่ยว
ทองสงสัยลงพุง
ไม่ใช่
เป็นไร
ผมเป็นโรคตับ
อุ้ย เอ๊ะเป็นเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วครับท่าน
โอ้ยผมเป็นหลายปีแล้วครับเป็นหลายปีแล้ว
อ๋อไม่น่านะถึงได้ใส่เกือบแตะ
มันใกล้เกษียณผมเลยไม่ซื้อไม่กี่วันผมเกษียณแล้ว
ครับครับ
อันนี้หมอลำใช่ไหมครับ
หมอลำครับ
ครับครับหมอลำ
เลอนึกว่าหมอลิง หน้าเหมือนลิงนะเราเอาเอาลำไปน้องๆวัยรุ่นเยาวชนอย่าทะเลาะวิวาทนะครับถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะ ดูแล
อันคุณตำรวจค่ะ
ความสงบ ครับ
อันมารักษางานวัดดีค่ะ
ถูกต้องครับคุณยาย
อุ้ยขันมารักษางานเอาทั้งสี่ยายสิบอกแนวหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวขึ้นมานั่งเก้าอี้น้ำยายพี่มา
เอาคุณยายมีน้ำใจมาจากไหนเนี่ย
นี่ละอยู่บุรีรัมย์นี่ละ
ขอบคุณมากครับ
อย่ามานั่งชั้นสองเนี่ย
เเวลาคนตีกันผมจะได้มองเห็นไกลๆหน่อยขอบคุณมากยายขอบคุณ
แม่นแม่น จ้ะเอามาล่ำล่ำไปเนี่ย
อ่าอ่าลำไป
มันยังเลยอ่ะ
หมอลำครับ
ครับ
หมอลำสิลำเรื่องหยัง
อันสิลำเลียงโบราณโบราณให้พ่อแม่ฟัง
อ๋อ
เอาเรื่องใดดี
อันเลี้ยงปิงกินยา
ฮะฮะ
ฮะ
เอาเอาเอา
มีแต่ยากินปิ่ง
ปิงกินยา
ยากินปิ่งเท่านั้น
เขาประยุกต์ใหม่แล้ว
คนคนเคยได้ยิน
เขาประยุกต์ใหม่เป็นปิงกินยา
หยัง
คุณยายอยู่บ้านไหน
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
พรุ่งนี้สองโมงเช้าคุณยายไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
เอาย่ายเจอขอหาหยังคุณตำรวจ
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียการทรงตัว นั่งลงแล้วอย่าไปไหนหมอลำก็ลำไปไม่ต้องมาใส่ใจคนดูเขา
เอาล่ำตัก
มัน
นะ ลำไปเลยอย่ามาสนใจอ้าว
มันอะไรที่ว่าล่ะ
คุณยายขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ
โอ้ ขอยันขอบ่ได้ไปเสียค่าปรับอยู่เนี่ย มันจะตายอยู่หนาหันแล้วเนี่ย
หยัง
อันคุณตำรวจคะ
อะไรแล้วครับ
พรุ่งนี้ไปเสียค่าปรับที่โรงพักด้วยนะคะ
คุณยายย้อนสอนเจ้าหน้าที่
นี่
มีใบอนุญาตขับขี่ไหมย้อนสอนอ่ะฮะ
ว่าแล้วสุดเทียกับผ้าไฟแดงเอาโลด
นั่น ผ่าไฟแดงยิ่งโดนปรับจับจับใหญ่เลยนะตอนเนี้ย
นี่
ตามสี่แยกไฟแดงตอนนี้ใครเลยเส้นขาวไปก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าจอมล้ำ
กระสร้าง
โดนปรับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
กระสร้างแล้วเขาก็เห็นไหมเนาะ
ไม่เห็นได้ยังไงทุกวันนี้นโยบายติดกล้องวงจรปิดทั่วประเทศ
กล้องอีหยังเกาะ
กล้องวงจรปิด
อู้หันกล้องวงจรปิดข่อยว่าย่านดอก
เจ้าย่านหยังสัน
ต้องจอดเปิดยังยัน
จะปิดทำไมและเนี่ยก็เหมือนกัน
ไม่ยัง
เวลาขับรถนะให้สังเกตป้ายเขาเขียนเตือนไว้เป็นระยะระยะทาง
โอ้
ถ้าตรงไหนที่เขาเขียนไว้ว่าทางโค้งอันตรายอย่าไป
นี่
ให้ลัดทุ่งนาไปเลย
เออดีดี
ที่บอกมันสิบอกว่าไปตายตัว
เอาลำไปลำไปแล้วอย่าลุกนะผมขอร้องนะคุณยาย ขอเตือน
โอ้ย
ไม่ได้ดูแล้วพี่น้องเอ้ยหมอลำอ่ะ
ทำไม
หมอลำจะตายแล้ว
อาจะได้บ่รับสิรับ
เอาลำก็ลำไปสิไปโอยทำไมล่ะ
เขาเขียนไว้ว่าโอ้ยเนาะ
เอา
พ่อแม่โอ้ย
ไม่ อาด เขาพอดียังเอิ้นหาพ่อหาแม่อยู่บ่อยู่
เขาเขียนไว้ว่าโอ้ยพ่อแม่เอ้ยแต่ว่าน้ำเขาเบิด
กันแล้วลูกเขาซ้ำนี่แม่สิบ่ได้ค้อนใส่หมอมาบอดสนอก
โอ้ยแม่กูกับพ่อพ่อมึงกับพ่อมึงเด้
อย่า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 ทะเลาะกันถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะผมรักษาความสงบนะ
วี
เอาลำลำลำ
อารมณ์กูบ่ได้ดีขึ้นหน้าตาได้ล่ะ
กูอยากหัก
เออ พ่อแม่เอ้ย โอ้ย เอา เจ้าต่างลาง ย่างคือสิ่งใหญ่
โอ้ย
แต่นอนล่ะเออ เอาพวกแฟนๆอยู่ทางใจ เย็นเย็นใจไว้จักหน่อย เดี๋ยวนี้แม่น้อย
หมอลำเราบ่มีศีล บอกศีลซักเพราะว่า
โอ้ย
เป็นแข็งจริงๆในดอกก็ยัง
เอา คุณยายนี่จะเอายังไงดีอ่ะ ครั้งที่สองแล้วนะคุณยาย
จ้า
อย่าลุกต่อไปนี้อย่าลุกผมห้ามอย่าลุก
จ้าเดี๋ยวยายจะจื่อไว้
นั่งลง
ค่ะ
ห้ามลุกนะห้ามลุกนะ ลำไปหมอลำ ลำไป
เอาพวกแฟนๆอยู่ทางใต้เย็นเย็นใจไว้จักหน่อยแม่นุ่งน้อยก็ลังปล่อยตัวพระเอกมาเจ๊กท่าเสนออายเพิ่นชม เอาพี่แห่ลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังแห่ล่ม
แหลมมันล่ะ
คือว่าแหลม
เอิ้นแห่ลมก็ได้เอิ้นแหลมก็ได้
ไม่แต่ว่ายายแหลมยายแหลม
ฮะ
พี่น้องคนมาหลายหลายในเจ้าล่ำนี่เสียงดี แต่ว่าขาดศีล
สินยังไงอีก
พระเอกตัวแท้เขาออกมาเขาจะมีศีลแม้แต่ยางเขามีศีลเนี่ย
สิน
เออพระเอกออกมาเขายาง
ดูเขาดูเขาเนี่ย
ที่มือในย่ำลำ
เออ
พวกแผ่นแป้งคือตั้งไทย เย็นเย็นใจไอ้อยากน้อย
โอ้ กระล่ำดีตัวละกะสั้นมึงรับมาโลดสนะ
โอ้ย
ไอ้ก็ได้ใช้สุดมา
มาล่ำน้ำสุดสม
ครับครับ เอาเอาเอา
โอ้มันคือลิงเสียหลักบักแดงใช่ไหมเนี่ย
อ้าวพวกแฟนๆอยู่ทางใต้
เออ
เอามาเด้อ
เย็นเย็นใจไว้จักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะกูอบรมมาเนี่ย
แม่น้องน้อยกำลังปล่อยตู่พระเอกมาจีค่ะ
พระเอก พระเอกอย่าเฝ้าแล้วพระเอก
เอาคือต้นผ้าไปยังไง
เราเคลียร์ก่อน ผมบอกแล้วไม่ไม่อย่าอย่าว่าอย่าลุก
เอากระมัดสินพระเอกไหมเนาะ
พี่แหลมท้องยังบ่ทันได้เลิก
จะลุกทำไมมันเป็นเรื่องของหมอลำเขา
มาล่ำมาล่ำมาโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
นั่น
โอ้ย
ว่าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผู้ใหญ่เต็งกันนี่บัด
เดี๋ยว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 ลุกก่อน
พี่แหลมทองยังบ่ทันได้เลิกลมหนี
ขอมึงลุกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ็บ
ห่างไปทางใด
เป็นยังไงอยู่นี่
แม่มึงเอ้ยเจ็บวิธีบาดเนี่ย
บ่ไปใส่แล้ว
โอ้ยเอ๊ะแพ้แพ้
อะ
ตำรวจเก็บตำรวจเก็บ
โอ้
ลุกทำไม
เก็บเก็บอีหลีนี่เนี่ยแม่
ขอโทษขอโทษขอโทษพี่น้อง
ไม่ตาย
โอ้น่าจืดป่ะหรอเก็บอีหลีนี่
ไม่ใช่ไรบัตร
เอินหมอเอินหมอให้นะ
นี่
ไม่ใช่ไรบัตร
โอ้
ไหวไหว
ธรรมดาเก็บโอ้
หมอ
เก็บแค่ ยังเดียว
ไปไหม
โอ้ย
ผู้ใดเป็นหีหนัง
อุ้ย
เพื่อได้ยินเสียงบึมบึมบึม
ที่ไปสาย
ฮะ
เอ้ย เจ้าเจ้าเป็นไผ
หมอค่ะ
หมอ
เจ้ากระบองสุดเนี่ยคือเจ้าสิขึ้นมาเป็นเมสซี่
หมอมาจะใส่
มาแต่โรงพยาบาลหนองคายนี่แหละ
โอ้หมอหมอหมอลงมือก่อน
หมอหมออยู่หนองคายเป็นทั้งสี่เบิดติอยู่เนี่ย
เป็นแต่คอยพูดเดียว
ช่วยช่วยหน่อยคุณหมอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย คุณหมอเป็นอะไร
มันมาเป็นบาท
ดูนี่เนี่ย
รวย เดี๋ยว ไปเมารถเดี๋ยวคอยไหมได้ไหม
เราจะไปใส่อยู่เลย
กูจะไปอุดรกูดอก
ไปเห็นอย่างอุดรหมอมาแล้ว
โอ้ยมากขนาดตาดีกับใครแน่เว้ย เจ็บมาได้เห็นหน้าหมอกูจะตายตึมหมดนะ
โอ้ยเอ้า
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันมาเป็นบาท
มันมาเป็นบาดแต่อย่ามามาตอนฉีดยาให้กูนะ จำเข็มกูเนี่ย
คุณหมอ
ตำรวจเป็นหยัง
ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
อุ้ย ถูกต้อง เอ๊ะคุณหมอคุณหมออยู่โรงพยาบาลหนองคายเนี่ยอยู่แผนกไหนครับ
พดุงคัน
แล้วแล้วเคยเคยเคยทำคลอดไหม
บ้านไปทำขอดอยู่บ้านประโค
ปะโคยังคุก
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
หาคนผุดเด้อ
โอ้อยู่ดีไม่แห้ง
ตายบ้านละเดิน ไปใส่
คุณหมอเฮ้ยคุณหมอขู่แล้วนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยคนไข้หน้าจืดหมดเลย
อากาศมันร้อนกูจะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ย
เออจะเป็นลมแล้วเนี่ย
เจ็บก็เจ็บ
ไอ้ยังเนี่ย
ลบเอาเนี่ย
โอ้ย คนคอยจะได้ตีให้พุ่นกูอยู่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเออนั่น
ซอยไปแน่ ดม
หาอะไร
ดมแอมโมเนี อ่ะ
อ๋อมันจะเป็นลมต้องดมต้องดม
โอ้โห
โอ้ ทำไมต้องมีเสียงด้วย
ค่อยๆเนี่ย คุณหมอครับ
ฮะ
ไม่ต้องแล้วผมหายใจอิ่มท้องดี
ดมดมดม
เห็นใจเธอ
ดม
เสียดายยา
ไม่หายใจอิ่มแล้วลงเอง
คุณหมอ
เดี๋ยวหมอตรวจให้
โอ
คุณหมอ้
ย
ตรวจตรวจตรวจให้หน่อย
เอามันมีผู้เดียวในพอหมอเนี่ยอยากเห็นตอนมันรับไปปริญญาดิเนาะ
โอ้ยเบิ่งดีพูดแล้ว
ย่างเข้าไปกับ
แม่แต่มึงผู้เดียวก็เครื่องมือแล้ว
โอ้ เอารีบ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 
โอ้ย
คนไข้ อาการไม่เอา ไม่ยังระบาดเนี่ย
ว่าเป็นไก่ย่างหาดาว
เอาใส่หูให้หมอเนี่ย
ให้หูให้หมอเนี่ย
เอา
คุณหมอ
โอ้ย
นาคุณหมอไปเฮ็ดมัตใส่
ขอบคุณค่ะ
เออ ครับ ไม่ได้ก็ดิ
โอ้ย
โอ้ย เออได้แล้วเว้ย
โอ้ยเว้ย
ตรวจตรวจ
หมอครับ
จ้า
กรุณานั่งดีๆหน่อยครับ
ตรวจนอกพื้นที่ก็นั่งอย่างนี้ล่ะค่ะ
นั่งดีๆไม่ต้องมายิ้มให้ผม
ไม่ได้ยิ้ม
ไม่ยิ้มแล้วยังไงมีกลิ่นด้วย
โอ้
โอ้
ว่าหมอรักษาสุขภาพไม่ได้รักษา ค่ะ ขอโทษค่ะ
ตรวจตรวจตรวจ ทำไมต้องไปตรวจตรงนั้น
หมอชอบตรงนี้
โอ้ย
หมอผมไม่ได้เจ็บตรงนั้นนะ
เจ็บตรงไหน
เจ็บแอว
เจ็บแอว
ลักษณะนี้เอ็นโจม
โอ้ภาษาหมอเอ็นจม
แล้วจะ
เอ็นโจม
แล้วจะทำยังไง
ต้องฉีดยา
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
ท่านอายตายสิให้น้ำบ่
ท่านเจ้าตายสิออกไฟสุมตืม
เอาเอาเอา
ทำไมทำทำอะไรนั่น
หาเข็มก่อน
อุ้ย
หาเข็มฉีดยา
เข็มยุตลับ
กองยาคืออยู่หัน
โอ้
เอาสิ
ฉีดเลยครับ ฉีดเลยครับ
โอ้ ยเจ้าแลนหนีเห็นยั งอ่ะ
อ้าว
เอา
นั่นไงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เอาก่อนคือเศร้าเจ็บอ่ะเนี่ย แต่นั่นน่ะยาแรงด้วยนะนั่นน่ะ
เข็ม เข็มแท่งท้องหมอ
โอ้ตายแล้ว
อันตรายนะเนี่ย
กู้ภัยเบอร์สองกู้ภัยเราสี่เหตุล้มเองด้วยกู้ภัย
อ้าว กู้ภัย
กู้ภัยเบอร์สอง เบอร์สี่ด้วย เอา เอากู้ภัยหนองคายเป็นสิเดียว โอ้ยรถพยาบาลเพื่อน
โอ้โห ลากล่อเลยเว้ย
แล้วท้องไส้ด้วย
โอ้
เอาไม่เป็นไรจิตอาสาไม่ว่ากันช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอา เอาเอา
จะไปตาย
โอ้ยพยานผีตายท้องกลม
ที่บอกเมืองนาเมืองไหนเป็นผี ญาติก็ผีตายท้องกลม
คุณหมอ
ผู้ใดนะ
กู้ภัย
มาหยัง
จะมาเอาหมอไปโรงพยาบาล
เออ
นี่
คุณหมอต้องนอน
เอามาลูกเห็นหยังซะนะ
อ่ะเออ
เอาไปไปโรงพยาบาลเนี่ย
เอาเร็วๆเลย ไปเร็วๆเลย
อุ้ย
เอาเคลียร์ทางด้วยน้องๆเคลียร์ทางด้วย
ทำไมแข็งแล้วเว้ย
ไปเลยกู้ภัยลงมาเลยเร็วด่วน
เออ
มามา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
คนไข้ยังไม่ไปเลย
ไปน้ำเนี่ย
เนี่ย
นั่น
เอาไปน้ำเนี่ย ไปน้ำกันตัวหามกันน่ะ
โอ้ โหยาสลบ
หันริ้วเลย เอามาใส่
เร็วๆเลยรีบๆเลย คนไข้หน้าเขียวหมดแล้วไปเลยกู้ภัย อ้าว
อ้าว
แล้วมึงหันหน้าเข้ากันแล้วมันจะไปยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คนไข้เพ้อแล้วนั่นน่ะ
คุณหมอ คุณหมอเป็นอะไร โอ้ไม่ได้ไม่ได้วางลงก่อนวางก่อน
เออเออ
วางก่อนโอ้ย
โอ้โห
อาการหนัก
เอาละ ออกลูกไม่ต้องโกนแล้วมึง
คุณต้องหันหน้าไปทางโน้น อ่า
เออ
เออถึงจะถูกอ่ะคนนี้หันหน้าตาม
ใจเย็นกู้ภัยใจเย็นไปเลยไปเลย เอาทางด้วยนะเบาๆ ไม่ได้ละเดี๋ยวไปเรียกกู้ภัยประจักษ์เข้ามาเลยไป
โอ้ยแห้งโพด โอ้ย โอ้ยเล่นก็ได้เด้อ
เอาเอาเอาขึ้นมาเปลี่ยนแล้ว แน่แน่โอ้ยเดี๋ยว มา เป็นบ้าจะไปใส่หมวกตำรวจมาเนี่ย มัน